สวัสดีค่ะบีสมยงคาร์เซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ วันนี้บีจะพามาชมรถกระบะ Smart Cab รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ลูกค้าเป็นคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นตัวรุ่น TOYOTA HILUX REVO SMART Cab 2.4 EZ Edition นั่นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นรถปีคศ 2019 เลยนะคะ บอกได้เลยว่าราคาขายและโปรโมชั่น จุกมากๆนะคะ ลูกค้าอ่ะก่อนจะไปฟังราคาและโปรโมชั่นของเราเดี๋ยวเรามาเริ่มชมจากความสวยงามภายนอกและภายในตัวรถของเรากันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นตัว E ตัวรองท็อปเป็นตัว Z Edition แท้ๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็จะมาพร้อมกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าเป็น รีโว่ล็อกโคหล่อแบบนี้เดิมๆจากศูนย์โตโยต้าจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมชุดไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบนี้เลยนะคะ มาดูกันที่ด้านข้างต่อเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ อย่างที่บีบอกไปเป็นตัว Z Edition แท้เดิมโรงงานนะคะ ลูกค้า ซุ้มล้อจะตีโป่งเดิมโรงงานมาแล้วเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมล้อแม็กจากศูนย์โตโยต้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เป็นแม็กขนาดขอบ 16 ขนาดตัวยางอยู่ที่ 215/65 R16 นั่นเองนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็มีตัวแต่งครอบโครเมียมสีเงินชุบแบบนี้ ที่หูกระจกทั้งสองข้าง ใส่มาให้แล้วเรียบร้อย แต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมาพร้อมมือเปิดประตูนะคะ มือเปิดประตูจะเป็นตัวครอบโครเมียมชุบสีเงินแบบนี้เช่นกันนะคะ แล้วก็มาพร้อมกุญแจรีโมทระบบ central lock นะคะ สามารถเปิด smart cab ได้แบบนี้เลยนะคะ นี่ เปิด smart cab ได้กว้างๆแบบนี้เลย ขึ้นลงง่ายๆ สะดวกสบายเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมที่ด้านท้ายตัวรถของเรากันต่อเลยนะคะ ด้านท้ายตัวรถของเราออปชั่นจะมีอะไรบ้าง และจะใส่ชุดแต่งอะไรมาให้แล้วบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ มาถึงด้านท้ายตัวรถของเรากันแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมชุดแต่งมือเปิดด้านท้ายกระบะแบบนี้นะคะ ใส่เป็นตัวแต่งครอบโครเมียมสีเงินชุบมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็โลโก้ด้านท้ายกระบะก็จะมีโลโก้ติดคำว่า TOYOTA HILUX REVO เป็นตัว E ตัวรองท็อปแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญสำหรับคันนี้นะคะ ใส่กันชนท้ายมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เลย พร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วส่วนด้านท้ายกระบะนะคะ ก็ติดตั้งแม็กไลเนอร์ให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า โอเค เดี๋ยวเราไปชมที่ ภายในห้องโดยสารกันต่อเลยนะคะ ว่าออปชั่นจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ มาถึงภายในห้องโดยสารรถยนต์ของเรากันแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับภายในคันนี้จะคุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนตัวเบาะด้านหลังแคปนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีดำนะคะ ส่วนเบาะคู่หน้าของเรานะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็คอนโซลด้านหน้าจะมาด้วยโทนสีดำแบบนี้นะคะ ลูกค้ามาพร้อมพวงมาลัย power แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction ถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นระบบปรับแล้วก็พับไฟฟ้าคันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ ส่วนตัวเครื่องเสียงของเขานะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อ CD MP3 ได้ วิทยุ AM FM เสียบสาย AUX USB Bluetooth ได้นะคะสำหรับเครื่องเสียงรถยนต์ของเขานะคะ ลูกค้า แล้วก็มาที่ระบบแอร์ของเรากันต่อเลยสำหรับคันนี้ระบบแอร์ก็จะมาพร้อมระบบแอร์เป็นระบบแอร์ manual แบบนี้นะคะ ลูกค้า ส่วนตัวเกียร์ของเราก็จะเป็นเกียร์ manual หรือว่าเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ ลูกค้าเป็นระบบขับเคลื่อน 2 ล้อมาพร้อมตัวเกียร์ 6 สปีดนะคะ และก็ยังมีปุ่ม Eco Mode และ Power Mode ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ ส่วนเลขไมล์คันนี้นะคะ ลูกค้าไมล์คันนี้ก็คือน้อยมากๆนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 85,511 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับออปชั่นภายในก็คือครบจัดเต็มพร้อมใช้งาน และก็เลขไมล์น้อย สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมที่ห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ มาถึงห้องเครื่องด้านหน้าตัวรถของเรากันแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์จากศูนย์โตโยต้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์วนะคะ เป็นเครื่อง 2,400 ซีซีหรือ 150 แรงม้านั่นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ก็คือเครื่องยนต์ยังเดิมโรงงานไม่เคยผ่านการแต่งเครื่องยนต์ใด ๆ มาเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมตัวระบบช่วยเบรกเป็นระบบเบรก ABS ด้วยนะคะ แผ่นเพจมอกอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ ลูกค้าและที่สำคัญนะคะสำหรับคานหน้าของเรานะคะ ก็คือยังเดิมโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า นี่เดิมๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็ฝากระโปรงของเราก็คือยังเดิมโรงงานเช่นกันนะคะ รอยเม็ดอาร์ QC เดิมๆจากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ ตัวแผ่นกันความร้อนหน้าห้องเครื่องก็คือยังอยู่ครบเลย แล้วก็ที่ฝากระโปรงด้านหน้ามีโลโก้โตโยต้าอยู่ครบเลยนะคะ ลูกค้า สำหรับคันนี้ก็คือสวยพร้อมใช้งานเลยค่ะ ย้ำนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นตัวรุ่น TOYOTA HILUX REVO Smart Cab 2.4 EZ Edition นั่นเองนะคะ ลูกค้าเป็นตัวรองท็อปนะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นรถปีคศ 2019 นะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้าหรือว่าเกียร์ manual นั่นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ราคาเปิดขายเพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้น ออกรถ0บาทฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าผ่อนเพียงแค่เดือนละ 7,100 บาท ผ่อนคงที่ตลอดอายุสัญญา 7 ปี 84 งวดด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะโปรโมชั่นและของแถมที่บีจะมีเพิ่มเติมให้นะคะ ก็คือ 1 นะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนและค่าดำเนินการให้นะคะ2นะคะบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนตลอด 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยแถมให้ฟรีอีก 1 ปีเต็มนะคะ แล้วก็3นะคะมีรับประกันหลังการขายเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะ 4 สามารถออกรถได้ทั่วไทยส่งมอบรถได้ทั่วประเทศนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถสวยๆแบบนี้ หรือโปรโมชั่นดีๆแบบนี้สามารถติดต่อหาบีได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0812386699 ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้บีต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้บีขอตัวลาไปก่อนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ